นี่นี่นี่ไปฝนไปฝนเร็วเร็ว เฮ้ย นี่
พ่อจะเหยียบแมวอยู่เขาให้ซื้ออาหารตรง อย่าเอามือไปแหย่นะลูกมันจะจิกมือเอานะ
อย่าเข้าไปใกล้
โอ้โอ้นกแก้ว มันกระดับ
มันทำอะไร
มันกระดับ
<laughs> มีกี่ตัวมีกี่ตัว
มันตัวจริงอีกัวน่า
นี่นี่นี่
อีโกน่า
โอ้ย
อีกัวน่า
ดูดิ
เสร็จสมบูรณ์
ไป
โอ้ยมีเป็ดด้วย
นู่นเป็ดมีเป็ด สวัสดีครับพี่น้องครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรัตน์ ปราสาทศิลป์อีกคือเก่าพี่น้อง
ค่ะจ้าสวย
ไปบอกจ้าสวยนะครับ
จุดตุ๊กตา
เอา วันนี้ไปไหนวันนี้ไปไหน
ไปเที่ยวไหนคะ
พาไปฝนไปเที่ยวพี่น้องครับ
เที่ยวสวนสัตว์
ว่ากล่องคือสั่นแต่
เพิ่นคือขาวกลมมัวไปฝน ขาวกลมมัวเลย
ไปฝนไปไหนลูก
ไปเที่ยวไหนคะ พูดดังๆพูดดังๆไปเที่ยวสวนสัตว์พูดดังๆเลย
พูดดังๆหน่อยโอ้ เอาเมื่อกี้ยังเจ้าเจ้าเจ้าเลย
พูดดังๆน้อยไม่ได้ยิน
ไปเจ้าจวนตา
พาไปฝนไปเที่ยวสวนสัตว์พี่น้องครับ
ขวาเมื่อวิ่งต่อไปถนน
เที่ยวสวนสัตว์
สวนสัตว์ที่ไหนสวนสัตว์ปทุม
เดี๋ยว สวนสัตว์
ตัดตะลุง
ปทุมธานี
เขาเปิดใหม่มันบอกค่ะ
13 14 15 16 18
เอา
19
17หายไปใส่อ่ะ16กับ18เลย
18 19 10 11 เอ ดาดัน
อุ้ย
อันนี้วัดธรรมกายบอก
ใช่
เอา
ยังไง
คนละมือนั่นนะ
น้าแต่เรื่องลงมาแล้วบุญมื
พระธุดงค์ว่ามาเป็นพันรูปเลย
น
มาอย่าง
แม่ลิโอว่ามาแบบยางเสนามาวัดธรรมกาย เขาให้เอาดอกไม้โปรยไงโปรยไหนครูบาอย่างเดียว
ดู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  ดีดีดี
กล่องสั้นเลยเด้อครับพี่น้องครับ
บาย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  อีกอีก จะเป็นเอก
โอ้
จ้ะ
ย
อุ้ยนี่ไม่ติดธงอ่ะ
ระวังหัวทิ่มนะใบฝนนะ
จีแปด
อันนี้อันตรายนะนั่น
แม่
อะไรคะ
แม่
ว่าไงคะ หนูอย่าดื้อสิหนูนั่งดีๆ
นี่ไปทางไหนเนี่ย
หายก่อนหายก่อน
เปิด GPS มานะครับ
อีก 4 กิโลเลี้ยวขวา
ไม่เคยมานะครับ
มาไหนเด้อ
4.2
เปิด GPS มาเดี๋ยว
นี่
ไปทางคลองสาม
มัน สิบอกว่าทางไหน
สิสอดไปทางตัดยะ
แน่แน่ แน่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 มาทำไมครับ โอ้ พี่จีใจจังเลยอ่ะ
ดีใจจังเลยดีใจอะไรคะ
พี่เด็กคิดดี
ดีใจที่
นี่เดี๋ยวรอลุ้นว่ามันสิเป็นอย่างไรพี่น้องครับ เพราะว่า
ของสัตว์
บ่เคยมาคือกันนะครับ
คิดดีดีใจ
เขาไปเบิ่งใน Google นะครับ เป็นเหมือนกับ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาว่าเป็นเขาดิน
คิดดีเดียว
เป็นสวนสัตว์เขาดินที่อยู่ ดุสิตนะครับอยู่กรุงเทพนะครับ
เดียว
ย้ายมาที่นี่
คิดดีเดียว
กับบ่ฮู้คือกันนะครับ
ดีอะ
ว่าเป็นยังไง นะครับ
ทางนี้
เดี๋ยวจะพา พี่น้องไปเบิ่ง ถือโอกาสพาไปฝน เที่ยวสวนสัตว์ด้วยนะครับ ไปฝนขี้ดื้อ ครับเอ้าพี่น้องครับเดี๋ยวไปพอกันอยู่พุ่นนะครับ เดี๋ยว บ่ฮู้ว่าเฮาสิไปทางไหนแต่ว่า GPS บอกไว้ทางไหนก็สิไปทางนั้นแหละครับพี่น้องครับบ่ฮู้สิฮอดบ่ฮอดเด้อ
แม่
ไปพี่น้องครับ
ตา กังอันอีกเจ้า
อืมกังหันกังหันกังหันข้างหน้าเต็มเลย
ไหนเหรอ โอ้ ย
กินนมไหมคะ เดินเดี๋ยวเหนื่อยนั่นน่ะ
แปงแปงปังกังเกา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  โอ้เจ้านี้เบิ่งเต็มเลย ขอบคุณค่ะ
มาตาม GPS พี่น้องครับ กลับไปกลับมาอยู่อันใดวะ อ๋อแต่ว่าอันนี้ใกล้แล้วนะ ใกล้สิฮอดแล้ว
ทางมันคือหลายซอย
นี่บ่
เลี้ยวขวาแล้วจุดหมายของคุณจะอยู่ทาง
นี่ไงโธ
โอ้โห
ซ้าย
่
หอดแล้ว
ฮอดแล้วพี่น้องครับ
ถ้ามาทางใหญ่ก็หอด แต่โดนเลย
ตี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 
โอ้ย ลึกลับแท้
แม่
บ้าแล้ว
เย้
อ้าวเขาคือว่าทางออก ทางเขาอยู่ไส คือว่าทางออกแล้วทางเขาอยู่ไส
จุดหมายของคุณอยู่ทางซ้าย
อะไรอ่ะ
ใส่ได้อีกวะ
อะไรอ่ะ
นี่ล่ะถูกต้องแล้ว เบิ่งในรูปกับ
พูดมาทั้งเขา
โอ้โห
อะไรอ่ะ
ถึงแล้วจอดรถตรงไหนนะ
มีอะไร มีแต่รูปปั้น
อะไรอ่ะ
จอดรถตรงเนี้ย
อันนู้นไหมอ่ะ จังจริงๆหรือเปล่า
จ้า อ๋อเป็นมินิสวนสัตว์เหรอ
สวนสัตว์น้อย
จ๋อจ๋อ
หมดแล้วพี่น้องครับเดี๋ยวเราลงไปเบิ่ง ว่ามีอะไรบ้างไปกันเลย ทำอะไรวันนี้
สวัสดีค่ะ
ไปบอลลูก มาทำอะไรวันนี้
เที่ยวค่ะ
วันนี้เราอยู่ไหนอะ ฮะ
บอกดิบอกดิบอกพ่อดิ
วันนี้เรามาเที่ยวสวนสัตว์
สวนสัตว์ปทุมบอกพ่อดิ
ใช่ไหม ไปทางไหนลูกไปทางไหน
มีตังไหนด้วย
เราต้องไปซื้อบัตรเข้าก่อนไหม นี่ทางนี้ป่ะ ไปทางนี้ก่อนไปผมไปทางนี้ก่อนลูก
ไปห้องน้ำด้วยห้องสุขาอยู่ทางนู้นมาทางนี้กันลูก
ไป ต้องเสียค่าบัตรเข้าหรือเปล่านะ ไปวิ่ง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  นี่วันนี้ไปฝน พามาดูสวนสัตว์อีกแล้ว ตอนนี้เราอยู่กันที่สวนสัตว์ปทุมเนาะ ใช่ไหม
ได้
โอเคไป เดี๋ยวเขาไปเบิ่งด้านในกัน
ทางเข้าอยู่นี่
นี่ ใช่ นี่มาพ่อถ่ายรูปให้ยืนตรงนี้เลย
มีอะไร
ทั้งสองคนเลย
อ๋อทางเข้าอยู่นี่
ใช่เดี๋ยวเราไปอยู่ ไปฝนด้วย
แมวเจอแมวด้วย
ไปฝนลูก
อาหารหน้าให้พ่อหนุนถ่ายรูปก่อน
ถอดหน้ากากหน่อย
ถอดหน้ากากหน่อยยิ้มหวาน ยิ้มหน่อย
โอเค ไปทางไหนล่ะ เราเข้าทางนี้ไปฝนแล้ว
มาปิดนะ
โอ้ยดูดิไปฝนดูดิ
หนูอย่าเหยียบน้ำนะ
มีกวางด้วย เนี่ย
เวลาเข้าชมนี่
โอ้ยนี่นี่นี่
8:30ถึง5:30
นี่นี่นี่ไปฝนไปฝนเร็วเร็ว เฮ้ย นี่
พ่อจะเหยียบแมวอยู่แล้ว พ่อเดินไม่เห็นแมว เอาแมวตาข้างหนึ่งสีฟ้าตาข้างหนึ่งสีน้ำตาล
โอ้ยนี่อันนี้เป็นเรือนนกกระเรียนจ้ะ
ทุ่งกระเรียนชัย
ทุ่งกระเรียนไทย
อ้าวมีนกแก้วด้วย
ยังมีนกแก้วด้วย
ไหนเขาให้ซื้ออาหารตรง อย่าเอามือไปแหย่นะลูกมันจะจิกมือเอานะ
อย่าเข้าไปใกล้
โอ้โอ้นกแก้ว นกแก้ว
อาหารมันหมดหรือเปล่า
มันมองดูดิมันมอง
<laughs>
บ้านมาหนูเลย
ใช่
บ้านมังน้องมาหวานเลย
นกกระเรียนไทย
มันมาหนูดิ
มันทำอะไรดูเนี่ย
แล้วก็บ้านมาหนูน้องมาหวานเลย โดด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 
มันสูงมันสวยจังเลยเนาะ
นะ อู้วันนี้อุ้ย
สวยไหม
นกกระเรียน
มันกินปลาเหรอ
ใช่ อู้ตัวใหญ่มากเลยปลายฝน
เห็นตัวจริงไหมน่ะดูแต่รูปปั้น หนูเห็นตัวจริงไหม
โอ
นั่น้ นกกระเรียนตัวจริงหนูเห็นไหมน่ะ
อันนู้นไหน
เรียกดินกกระเรียน
แล้วก็เรียน
ตัวใหญ่มาก
ปันกระดับ
มันทำอะไร
ปันกระดับ
<laughs> มีกี่ตัวมีกี่ตัว
มันตัวจริงมันก็ขยับได้สิลูก
โอ้ยนู่นนู่นนู่น นู่นมีอีกนู่น
ข้างในอีก
ข้างในอีก โอ้ยมีหลายตัวใช่ป่ะ
มันขยับ <laughs> มันขยับ
โอ้โอ โอ้มีหลายตัว
มีน้ำด้วย
มาแล้วมาแล้วไปฝนมาแล้ว ดูดูดูมันจะเดินข้ามน้ำมาเปล่า
ต่อย
ต่อต่อต่อโอ้ไม่ใช่มันไปกินน้ำ
ดีดี
ไปเราไปดูตัวอื่นกันดีกว่าไปเร็ว ดูดูดูไป
โอ้ยวิ่ง
เอาไปทางนี้กัน
มาตัง
อุ้ย
แรคคูนนี่ไงแรคคูน
เนี่ยแล้วคุณ ไหนนะ
มันเหมือนหนูหรือเปล่าแรคคูน
โอ้ยนู่นไงนู่นไง
ใช่ไม่เห็นตัวโอ้ยมันนอนมาล่ม
นี่อยู่ข้างล่าง อุ้ย อุ้ยอะไร
กิ้งกา
อุ้ยกิ้งก่าก็มีเหรอ
เอา
อ๋อ
กิ้งก่า
มาทางนี้ลูกมาดูทางนี้มาดูทำไมมันนอนหน้าคว่ำอย่างนั้นอ่ะ
นั่นไง น่ะ
แรคคูน ดูดิมันนอนหน้าคว่ำเหมือนไอ้ไข่โต้เลยอ่ะ
เป็นแมว เป็นแมว โอ้มันนอน มันง่วง
มันนอนหน้าคว่ำมา
เปลี่ยนไก่ด้านไหนอ่ะ
ตรงโน้นอะไรอ่ะ
ใช่
นี่ไงส
เปลี่ยนไก่ด้านหนูเลยอ่ะ
วนสอนศิลป์
เป็นวาดรูป
ไปทางนี้ก็ได้นี่นกแก้วอีเล็
ไปดูสัตว์ตัวอื่นกันดีกว่าไปแล้วไปวิ่งวิ่งวิ่ง
กตัสหนูยักษ์ นี่ไงมีหนูยักษ์
โอ้ไปทางนี้ สาระก๋วยเตี๋ยวริมเมืองไปตรงนี้ดีกว่า
ไปเลย ไปฝนนำ
เอ๊ะเอ๊ะนี่อะไรเนี่ยเนี่ย
อุ้ยนี่กิ้งก่า
นี่อะไร
กิ้งก่ายักษ์อีกัวน่า
นี่อะไรนี่อะไร
อีโกน่า
โอ้ย
อีกัวน่า
ดูดิ
มดมากินอาหาร
ก็ได้
โอ้ย
อีกัวน่ายักษ์
อะไรก็
อะไรกันน่ะอ๋ออยู่ข้างล่างก็มีเหรอ อยู่ข้างล่างก็มี
ปลายฝนคุยกับตัวข้างล่างปลายฝนมองไม่เห็นตัวข้างบน
ดูอ่างมานี่
ไม่ ดูหามันดิ ทำไมเป็นงั้นน่ะ อุ้มเขาหน่อยอุ้มไปฝนดูหน่อยแล้ว
หนูดูข้างบนไหม
ดูข้างบน
นี่ดูตัวข้างบนไหมอึ๊บเห็นไหมสองตัวเลย
เฮ้ย
<laughs> หัวเราะหัวเราะหัวเราะ
อีหนังนะ
ไป
อีหยังมา ไปทางนู้นต่อเลย
เฮ้ย ไปดูตัวอื่นแล้วไปอุ้ยไปฝนจะข้ามได้ไหมนะ ไปฝนกล้าไหมนะ
กลัวไหมกลัวไหม จับมือเพื่อความมั่นใจ
นี่เป็นบันไดไม้ไผ่นะทุกคน ไปเลยไปเลย เราไปดูสัตว์ตัวอื่นกัน
กันนะพ่อ
ไหนอะไรอุ้ยลิงกระรอก
มาเข้าร่มมาเข้าร่มเร็ว
เนี่ยลิงกระรอก โอ้มีนกด้วยไปฝนดูดิ
ห้ามแย่แล้วรังและรังแกสัตว์เขาบอก
นกเงือกสีน้ำตาลอุ้ยดูดิ อุ้ย ไปฝนดูดิ
ไปดูนกอะไรนกเงือกสีน้ำตาลดูนกเงือกกับ
นกเงือกสีน้ำตาล อันนี้เป็นลิงกระรอก เห็นไหม
ดูปากมัน
เห็นไหมคะ เห็นไหมลูก
เอาผ้าออกไหมเอาผ้าออกก็ได้นะ
ไปเราไปดูสัตว์ตัวอื่นกันดีกว่าตอนนี้
เอาผ้าออกก็ได้มาเอาออกไหมลูก
ไม่เอา
มัน
ไป
ออก
เฮ้ยมันอะไรกันนะ
มันทะเลาะกันแล้ว
น้องมันร้องไง
มันร้องมันร้อง
เฮ้ย ไป
ร้องทำไม
ต้องทำมาดูเดือดตัว
อันนี้อะไร
แก้ว X X อะไร
ไหน
ตั๊กตั๊ก ในตัวมันอยู่ไหน
นี่โอ้นี่ไงไปฝนดูดิ
อ๋อนี่มันสีเขียวเนี่ย
เนี่ยไปฝนดูดิข้างบนน่ะ ไปฝนตื่นเต้นอีกแล้วไปฝนตื่นเต้นอีกแล้ว
โอ้โอ้โอ้
ดูไงเห็นไหมเนี่ย นู่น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 
ไม่เห็น
นู่น นู่นดูมือพ่อเนี่ย เห็นยัง
เร็ว
นี่นี่นี่ เห็นไหม สีอะไร
เดี๋ยว
ใช่ ไปเราไปดูสัตว์ตัวอื่นกันดีกว่าเฮ้ยเร็วตื่นเต้นตื่นเต้น อู้ โหไปฝนวิ่งเลยตื่นเต้นเลย
ใช่นกนะ รังนกอยู่
รอด้วยรอด้วย ไป
มีขาวไหนมี
อันนี้คืออะไรไปฝนนี่นี่นี่ นี่
นี่ทำหมีแน่เลย
ไหนดูดิ
ใช่หรือเปล่า
โอ้ยเม่นเม่นเม่น
นี่
เป็นเม่น
นี่นี่นี่
ไปดูฝั่งนู้น ไปดูฝั่งนู้นนะ นี่เป็นเม่น
มานี่ลูกมาเข้าร่มตรงนี้
อุ้ยนู่นไงมันนอนอยู่นู่น
เห็นไหมเนี่ย
ใช่ไหม
กลิ่นแม่นแรงนะเนี่ย
อ๋อหมีเมื่อกี้ไงหมีที่เราเนี่ยที่เราเดินผ่านไปเนี่ย นี่ไงที่เขาให้ดู โอ้ยนู่นมันอยู่ในร่มนู่น
ไม่เห็นตัวมัน
นู่นนอนอยู่นู่น ดำๆนู่นกง ไป
อยู่ข้างบน
นอนอยู่นั่นน่ะ
ใช่ ไปดูสัตว์ตัวอื่นดีกว่าดู
ทางไหนนกกระทุ่ง
นี่ไปไหน ตอนนี้คืออะไร จะมาปิดมืดนะ
ไม่มีอะไรลูกยังไม่มีสัตว์
อันนี้ อ๋อนี่ไม่มี อันนี้กำลังทำ เป็นเหมือนกับสวนสัตว์เปิดใหม่นะ
ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ โอ้ยมีเป็ดด้วย
นู่นเป็ดมีเป็ด แล้วทำไมเขาใส่อันนี้ด้วย ตะข่ายดักปลาด้วยอ่ะ ไปวิ่งอุ้ย เฮ้ยเป็ดมันอันนี้นะ
นั่นให้อาหารสัตว์
ศาลาชมทุ่ง
ไม่กลัวเลยเปิดฝนวิ่งใส่อย่างเดียว
โอ้ยดีนะน้ำใสดีนะ เป็นสวนสัตว์ คล้ายๆแบบน่าจะเปิดใหม่นะแต่ว่า อุ้ยไปฝนดูดิดูดิดูดิวันนี้ นี่
ดูดูชะนี เฮ้ยมันจะมาหาเราไหมอ่ะ
ดูดู
มันมีมือขาวอุ้ยมีสองตัวดูดิมันโหนเห็นไหม อุ้ยเรียกดิไหนทำท่าลิงดิ ทำดิ ร้องเสียงลิงดิ
จะมีมือขาวนะ
เสียงอะไรอ่ะ
มันไม่ออกไปข้างนอกใช่ไหมวะ
อืมไม่น่าจะออก
อุ้ย
มันเป็นไฟช็อต
อันนั้นคือหงส์เหรอ ทำไมปากมันยาวจังเลย
อืม
หืม
อยู่ด้วยกันได้ไง
ทำไมปากมันยาวจังเลย
อ๋อมันออกไม่ได้เพราะมันเป็นน้ำ
อ้าวถ้ามัน
เนี่ยมันกระโดดมาตรงนี้มันกระโดดไม่ได้
ไม่ถึงเหรอ
ไม่ถึง
ไม่ถึง
แล้วรอบด้านมันเป็นน้ำไงมันก็เลยออกไม่ได้
เป็นเหมือนสวนสัตว์เปิดใหม่แต่ว่า เหมือนกับทำยังไม่เสร็จดีนะ
ไหนเรียกลิงดิเรียกเสียงลิงดิหนูทำท่าลิงดิ
นั่นแม่นะ เหมือนกับทำยังไม่เสร็จดีหรือเปล่า
ลิงทำไงลิง อันนี้เผือกเปล่า
นะแม่
ฮะ
เหมือนกับทำยังไม่เสร็จดี
ใช
แต่ว่าเขาก็เปิดแล้วนะ
่ กำลังพัฒนา อยู่ในช่วงปรับปรุง
โอเคไปดูสัตว์ตัวอื่นกันดีกว่า เฮ้ยนี่ไปฝนนี่
มีเรือด้วย
ไปฝนนี่อะไร นี่ เขาเรียกอะไร อ๋อตรงนี้เป็นลาน จะเป็นนะ
จุดชมวิว
จะเป็นลาน
อ๋อจะทำแบบนี้
แสดงช้างอ่ะ
พื้นที่ส่วนจัดแสดงนิทรรศการทวีปเอเชีย
ไปไหนอ่ะ อ้าวไปไหนอ่ะ
ทวีปอเมริกาใต้
ไปไหนอ่ะ
เจ้าก็ทำแบบนี้ไปฝนไปดูม้าดีกว่า
บ้านกะลาไม้
ดู
ทำมาแล้ว
ม้าแคระม้าแคระ
นี่ทางนี้
ทางนี้ก็ได้ลูก วิ่งใหญ่เลย ไม่ร้อนหรือไงเนี่ยฮะ
หมาแคะ เนี่ย
ไปยืนอยู่ในร่ม
เรียกมันนี้เรียกมันนี้
มันมอง อุ้ยตัวอะไรอ่ะ
เรียกมันนี้
ม้าม้า คุยกันสองตัวนั่นแหละ
เป็นหมาแคะ อ๋อมันกินแบบนี้มันกินมันไม่ได้กินฟาง มันกินหญ้า
มันกินหน้าก่อน
มันกินหญ้าอ่อน ไปดูสัตว์ตัวอื่นกันดีกว่า เฮ้ยตัวอะไร
อันนั้นอะไรอ่ะ
แต่ว่าเข้าไปดูไม่ได้ เขาทำให้ดูไกลๆแบบนั้น พอไปฝนดูสัตว์ตัวอื่นกันดีกว่าแล้ว
ไม่ใช่
ไป
เราต้องเดินเข้า กลับไปนู่นใช่ไหม
ได้เราได้
นี่น้ำเป็นสีฟ้า
อ๋อส่วนนี้ก็ไอ้ที่สองตัวก็จะเป็นนกกระทุ่ง อุ้ยน้ำใสมากเลยทุกคน
น้ำเป็นสีฟ้า
ใช่น้ำใสมากเลยนะ
เหมือนอยู่สวนเกษตร
อ๋อตรงนี้หรือเปล่าที่เป็นลานแสดงอ่ะ
น่าจะใช่
ใช่ไหม
บาราบาราอะไรบาราสี กวางบึงไหนกวางบึง
มันอยู่ในบึงเนี่ย
เอ้า ไม่เห็นมีเลย
ไม่หรอกเขาเอาออกไปแล้ว มา
อะไรคะลูก
หมดแล้วมั้ง เนาะ
นั่งพักกัน
<laughs> มีควายด้วย
โอ้ไปฝนมีควายด้วยนอนควายนอนน้ำ
โอ้น้ำใสมาก
มาดิ ควายมันนอนอยู่ในน้ำเข้าร่มก่อน
มาทางนี้ดีกว่าเรามาดูนกเลย อุ้ยนก
อันนี้เห็นไหมเห็นควายไหม
เนี่ยเขาจะทำแบบนี้แต่ว่าน่าจะยังไม่เสร็จสมบูรณ์ดีมั้ง เนาะ เนี่ย
นู่นไงควายนอนอยู่ในน้ำ
กำลังทำ
เพิ่มพลังไหมลูกกินนมไหม
นี่ ตรงนี้จะเป็นควายใช่ไหม ควาย ควายหนึ่งตัว เล่นน้ำเฉย นี่ ก็มีแค่นี้แหละเนาะ มีไม่ได้เยอะอะไรมากแต่ว่า เราเข้าไปดูแบบใกล้ชิดไม่ได้ไม่เหมือนที่อยุธยาใช่ไหม อันนี้เขาก็จะทำเป็นเหมือนกับอยู่ในกลางน้ำกลางไอเนี่ย ให้ยืนมองไกลๆ ประมาณเหมือนคาเฟ่ เนาะ
อ๋อ ใช่ใช่มินิมินิน้อยน้อย
มินิ เขาเรียกอะไร สวนสัตว์มินิอ่ะ เขาเขียนว่าอะไรข้างหน้า
มินิอะไรไม่รู้ mini zoo อะไรไม่รู้
อ๋อ
หนูไม่เอ็นกาย
ก็เหมือนสวนสัตว์มินิแหละ
หนูไม่เอ็นกาย
อืม
ไม่เห็นเนี่ยนู่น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 มันเล่นน้ำอยู่นู่นควายน่ะ ไอ้คนมองไม่เห็นควาย
นี่
ข้างหลังนี่
อุ้ยดูดิไอตัวนู้นมันเดินอันนี้เลย เดี๋ยวเราก็วนออกไป
หางชู
ใช่แต่ว่ามันอยู่ไกลเรามองไม่ค่อยถนัดนะแต่ว่าเขาเหมือนกับจะ save แบบว่า save แบบความปลอดภัยอะนะ เออ save แบบความปลอดภัย
อืม
ก็เลยไม่เหมือนเนี่ยเพราะว่าเขาไม่มีคนดูแล
ไม่เอ็น หนู มองไม่เอ็นกายแม่
ใช่
นู่นนู่นควาย ไปเดี๋ยวเราดูสัตว์ตัวอื่นกันดีกว่าแล้วก็วนไปทางนู้นแล้วเราก็ออกไปถ่ายรูปข้างหน้ากันเนาะไป ไปกันครับทุกคน
อันนี้เราไปแล้ว
ใช่เราไปซอยตรงนี้ใช่ป่ะเมื่อกี้ ใช่ก็จะมีเนี่ย แล้วก็ เราก็วนกลับ
เดี๋ยว
เนี่ยตรงเนี้ยเมื่อกี้เราดู
ไป
เยอะอีกแล้ว
ชะนี เสียงนกลงปะ
เสียงอะไรอีกแล้วเหรอ <laughs> เสียงนกร้องค่ะ
นี่มันอยู่ตรงไหนนะ
นี่เราจะเจอนกตรงนี้
ไหนอะ
นกกระเรียน
เออ
นี่นะเพื่อนนะเพื่อน
รอด้วยรอด้วย เสียงอะไร
กินน้ำไหมลูก กินน้ำไหม
ไม่มี
โอ้ยเหงื่อดูดิ
อ๋อนี่ไง นกไอ้นั่นน่ะ เห็นไหมตัวนี้นะ
อ๋ออันนั้นนกอาศัย
ใช่ ใช่นก
เฉยๆหรอก
ใช่ นี่ นี่เราสุด ซอยออกมาข้างนอกแล้วเดี๋ยวเราไปถ่ายรูปหน้าป้ายนะไปฝนเนาะ โอเคไหม ไป
เฮ้ยมันตื่นแล้วพ่อ
อะไร
รักคูณ
ไหนไปดูดิมันเป็นอะไรไหม
มันตื่นแล้วมันตื่นแล้วนี่ไปฝน
เมื่อกี้เราไป เมื่อกี้เราไปยังไม่ตื่นนะ
ใช่เมื่อกี้มันนอน นี่ไง อ้าวมันมีสองตัว
ดูดิ อ้าว
นี่
อ๋อตัวนี้มัน
หันหน้ามาทางนี้หน่อย
เหมือนแมว
หันหน้ามานี่หน่อย
มันร้องไงวะนั่นไปฝน
อุ้ยมันขึ้นไปแล้ว
นี่
หน้ามันเป็นแหลมๆไม่เหมือนแมว
ไปดูตรงนี้หน่อย ชัดๆเลย นี่นี่
นั่นไงมันจะเข้าถ้ำอีกแล้วอะ ไม่ทันมันแล้ว
มาแล้ว ไอ้นี่น้องขี้เซามากเลย ไปฝนมาทางนี้เนี่ย
ทางนี้ก็ได้ข้ามสะพาน
ใช่
จับไหม จับหน่อยจับหน่อย
โอ้เป็นสะพานไม้ไผ่นะทุกคน
เก่งมากเลย เก่งมากๆเลย
ไปฝนตรงนี้ก็มี นี่นี่นี่ไปฝนนี่
นี่หรือเปล่าหมี
มีเต่าเต่า
อ๋อเต่า
มีเต่าด้วย เต่าหัวเหลือง
นี่ไงมาดูตรงนี้เห็นเต่าลูก
โอ้ย อะไรเนี่ย
เต่าทำอะไรอ่ะ ไปดูในถ้ำมาทางนี้มา และนี่คือ
เฮ้ยมีไข่ด้วยเหรอ
เต่า
เนี่ยมีไข่ด้วยเนี่ย
ชูคาต้า
แม่มีไก่ด้วย
อุ้ยไข่เต่า
เนี่ยนั่น
ไม่
ไข่
อุ้มดูดิ
เราไม่เอาออกนะ
ไก่เต่า
เดี๋ยวให้มันฟักไง
นั่นมันอยู่กองอยู่นั่นระวัง
นั่นแหละเดี๋ยวมันก็ฟักเป็นตัว
นี่มันไข่นี่นี่นี่
อุ้ยไข่เต่าเต็มเลยไปฝน
เห็นไหมไข่ ไข่เยอะเลย
เดี๋ยวมันก็เป็นลูกตัวน้อยๆออกมา
อะไรอะไร
น้ำ
อ๋อมาทางนี้ นี่นี่อุ้ยนี่ก็มี
อุ้ย
อ้าวจับได้หมดเลย
<laughs> ตกใจหมดเลยเห็นไหมนี่เต่าอ่ะ
อันนี้ก็เยอะ
นี่
เรา
อยู่ในนั้นก็มี
อืม
ไปเดี๋ยวเราไปข้างหน้าไปถ่ายรูปกันดีกว่าไป โอ เค เราเดินมาทางนี้ก็ได้
มากินน้ำก่อนไหมลูก
โอ้ย
กินน้ำไหม
มาเดี๋ยวเดินมาถ่ายรูปตรงนี้ดีกว่า
มาทางนี้ค่ะ
เรามาถ่ายรูปตรงซุ้มประตูกันนะครับทุกคนนะ เดี๋ยวพาน้องไปฝนมาถ่ายรูป อ๋อเป็นเหมือนกับโครงการอ่ะ โอ้ยเป็นสะพาน สวยเลย
ต้องเปิดน้ำนะคะ
เอาตรงไหนตรงนี้เปล่า
น้ำไม่เปียกเลยนะคะ
เอาตรงไหนแม่
ตรงนี้เลย น้องใบฝนเปิดผ้าออกลูก ยิ้มสวย
มา น้องไปฝนมายืนตรงนี้ ยืนตรงนี้ลูก ใช่ยืนตรงนี้ค่ะ ยืนตรงนี้ค่ะ โอเคมาพ่อถอดอันนี้ก่อน ถอดไหม
เอาหน่อย
มาถอดออกก่อน ปึ๊บ ปึ๊บโอเค มาพ่อถ่ายรูปให้ สวยสวยสวยๆโอเคสวยสวยสวยๆโอเคมองพ่อหน่อยมองพ่อหน่อย
ยิ้มหวานยิ้มหวาน
เนี่ย มาน้องไปฝนมายืนนี่ ยืนกับแม่เลยตรงเนี้ย เนี่ยดู ทางเข้าก็จะประมาณนี้เป็นโครงการนะครับเป็นโครงการเหมือนกับ โครงการสวนสัตว์เปิดใหม่ ก็น่าจะโอเคอยู่ถ้ามีสัตว์ เยอะๆ
ถ่ายยังถ่ายยังร้อนแดด
เดือนนี้มันอยู่เนี้ย
สุดยอด ระวังน้ำหยุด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 
โอเค
ยิ้มหวาน
โอเคพอแล้ว เอาครับพี่น้องครับฝากตอนพี่น้องสมิสกรฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด subscribe คือเก่าเด้อพี่น้องครับพบกันคลิปหน้าคลิปใหม่เดี๋ยวพาไปเที่ยวสวนสัตว์ไหน สิมา อัดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งในแย่งคือเก่านะครับกับน้องปลายฝนพาเที่ยวเด้อ ปลายฝนบ๊ายบายหน่อยจ้ะ
สวัสดีค่ะ
ฝากหน่อยฝากหน่อย
ฝากหน่อย
บากอตาย
ฝากกดแชร์
อัน ปากกอเต้
ฝากกด subscribe ด้วย
ไง
ให้หนู
อันหนู
ด้วยนะคะ
ด้วยนะคะบ๊ายบาย
เย้
มาทางนี้มา